ร่วมมือกันเดินหน้าอาสาประชารัฐพัฒนาเพื่อความผาสุกของไทย หมู่บ้านรวมอาสาภาคีต่างร่วมใจสร้างประชารัฐไทยให้ก้าวแกร่ง เพื่อประชาไทยก้าวไกลมั่นคงยั่งยืน ความสุขกลับคืนยิ้มชื่นได้ทุกชุมชน ด้วยประชารัฐมุ่งขจัดปัญหายากจน หมู่บ้านทุกคนพึ่งพาตนได้ตลอดไป พวกเราอาสาเป็นหูตาช่วยมาดูแล ไม่เลือนเชิญแชร์เฝ้าระวังด้วยพลังทุกวัย สนับสนุนคำจุนเงินทุนที่ให้ เพื่อก้าวสดใสทุกโครงการในบ้านของเรา ร่วมมือกันเดินหน้าอาสาประชารัฐพัฒนาเพื่อความผาสุกของไทย หมู่บ้านรวมอาสาภาคีต่างร่วมใจสร้างประชารัฐไทยให้ก้าวแกร่ง พวกเราอาสาประชารัฐทุกหมู่บ้าน จะเป็นรากฐานเพื่องานหมู่บ้านแข็งแรง
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับตอนนี้ผมอยู่กับทางคุณหมอพลเดชปิ่นประทีปเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องของการจัดงานรวมพลัง จิตอาสาประชารัฐในครั้งนี้ อยากจะเรียนถามคุณหมอพลเดชว่า ภาพรวมจากวันนี้ที่เราได้ขับเคลื่อนกันมาเป็นไงบ้างครับ
คือในภาพรวมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ พวกเราภาคีเครือข่ายทุกจังหวัดเนี่ยไปทำงานกันเนี่ยอย่างค่อนข้างหนัก เพราะว่าเวลามันจำกัดนะครับภารกิจมันเยอะแล้วก็เวลามันน้อย แล้วก็ทุกคนก็ ตั้งหน้าตั้งตาทำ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 เนี่ยนะดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่รอคอย รอคอยพอเหมือนเสร็จทุกคนเสร็จภารกิจ
ครับผม
นะฮะตามเป้าหมายต่างๆแล้วทะลุเป้าหมายหมดเนี่ยนะแล้วอยากจะมาเจอกันเพราะฉะนั้นบรรยากาศของวันนี้เนี่ยคน หนึ่งพันห้าร้อย คนที่มาเนี่ยจาก แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ เจ็ดสิบหก จังหวัดรวมทั้งในกรุงเทพด้วยมันก็จึงเป็นบรรยากาศของความคึกคักรู้สึกว่ามีกำลังใจ
ครับ
อยากจะมาเจอเพื่อนอยากจะมาคุยแลกเปลี่ยนว่ามีประสบการณ์ในการทำงานเป็นอย่างไรบ้างต่างหรือเหมือนกับเราอย่างไรอย่างเงี้ยนะฮะตรงนี้ก็เป็นเป็นบรรยากาศที่ดีมาก
ครับ
นิทรรศการต่างๆบูธต่างๆที่ที่ทุกจังหวัดมาแสดงเนี่ยก็ล้วนแต่ได้รับความสนใจจากเพื่อนหมดเลย
ครับผม
นะฮะทุกคนเนี่ยทุกบูธไม่มีว่างนะฮะไม่ไม่มีว่างเพราะว่าบูธของเราเราก็ทำแต่ว่าเราต้องการอยากจะไปพบกับตรงโน้นตรงนี้เพื่อดูนะฮะแล้วก็ดูได้ตามอัธยาศัยแลกเปลี่ยนกันตามอัธยาศัย
ครับ สิ่งที่คาดหวังไว้มาถึงณจุดในวันนี้เนี่ยเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็สิ่งที่คาดสำหรับปีที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ก็คือการถักทอเชื่อมโยงและก็สร้างกลไก
ครับผม
กลไกอะไรกลไกที่สนับสนุนจิตอาสาประชารัฐนะฮะตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่า เป็นไปตามที่คาดทุกอย่าง
ครับผม
เป็นไปตามที่คาดหวังทุกอย่างนะครับแล้วหลายอย่างก็เกินเป้าหมายนะครับ
พี่น้องที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ย
ครับ
ปีที่สองเนี่ยไปหลังจากที่เราขับเคลื่อนกันมาสี่เดือนเนี่ยเราจะมีการขับเคลื่อนต่ออย่างไร
ครับ ต่อไปอย่างไร
ครับผม
หลักๆเลยนะครับขณะนี้เนี่ยเราได้เสนอโครงการเนี่ยปีที่สองนะครับ
ครับผม
ไปที่ทางรัฐบาลแล้วนะครับตรงนี้ก็ต้องรอกระบวนการนิดหนึ่ง
ครับผม
ที่ถามว่าแล้วในปีที่สองเนี่ยถ้ามีการขับเคลื่อนมีการสนับสนุนต่อนะฮะจะทำอะไรเนี่ยนะครับ
ครับผม
เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่หนึ่งคือจิตอาสาเนี่ยที่ไปสำรวจไปเข้าถึงไปพบคนที่ยากลำบากต่างๆ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าคนเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยจะเข้าไปช่วยเหลือ
ครับผม
ช่วยแก้ไขปัญหาของเขานะฮะก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการช่วยเหลือนั้นเนี่ยก็ใช้การเป็นตัวเชื่อม
ครับผม
จิตอาสาจะเป็นคนเชื่อมเช่นบางคนไม่มีบัตรประชาชน
ครับ
บางคนไม่มีสัญชาติ
ครับผม
ก็จิตอาสาจะเป็นคนเชื่อมเขาซึ่งเป็นคนที่ ลำบากเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ไปหาหน่วยงานที่ มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบอย่างเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือนายอำเภอนะครับหรือบางคนที่ไม่มีบัตร รักษาผู้ รักษาพยาบาลนะเนื่องจากว่าไม่มีบัตรประชาชน
ครับผม
ตรงนี้ก็พาไปหา ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเดี๋ยวนี้ก็มีคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของอำเภอ
ครับผม
ซึ่งมีนายอำเภอเป็นประธานนะครับตรงนี้ก็เข้าไปเชื่อมกับไอ้ระบบหลักประกันสุขภาพได้นะครับอันนี้ก็ก็มีหน้าที่เชื่อมอย่างนี้นะครับ
ครับผมอยากจะให้คุณหมอได้พูดถึงเรื่องของกองทุนเนี่ยซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายพอสมควรแล้วก็
ครับ ครับ นั่นเป็นเรื่องอีกอันครับ
พี่น้อง พี่น้องประชาชนยังจะเข้ามามีส่วนร่วมกันอย่างไรบ้าง
ครับ ครับเรื่องอีกอันหนึ่งที่ที่ถามเนี่ยก็คือเรื่องของ เอ่อของกองทุน
ครับผม
นะครับในขณะนี้เนี่ยกองทุนทุกจังหวัดเนี่ยก็มีกองทุนขึ้นมาแล้วนะที่จัดตั้งสำเร็จแล้ว มีประมาณหกสิบเก้าจังหวัด
ครับผม
ไอ้ที่เหลือเนี่ยก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เกิดขึ้นนะฮะเพราะว่ากำลังทำอยู่นะครับทีนี้ปีต่อไปเนี่ยจะทำอะไรนะครับปีต่อไปก็คือต้องพยายามส่งเสริมสนับสนุน
ครับผม
ให้กองทุนเหล่านี้เนี่ยต่อยอด
ครับผม
ต่อยอดขึ้นไปเป็น สิ่งที่เรียกว่ามูลนิธิเพื่อจังหวัด
ครับผม
อาจจะเป็นมูลนิธิกองทุนพัฒกองทุนเพื่อการพัฒนาเพชรบูรณ์เนี่ยนะหรือกองทุนเพื่อพิษณุโลกกองทุนเพื่อสุโขทัยอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับผมครับผม
ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ ปัจจัยที่จะมาช่วยเสริมและทำให้เกิดความสำเร็จเนี่ยคือแต่ละจังหวัดเนี่ยต้องใช้ จิตสำนึกรักบ้านเกิด
ครับผม
แล้วก็เชิญชวนคนเก่าคนแก่ของจังหวัดเนี่ยนะฮะคือเป็นคนที่เกิดในจังหวัดนั้นหรือมาอยู่จังหวัดนั้นนานหรือว่ามาแต่งงานกับคน ที่นั่นแล้วก็เติบโตทางราชการ ไปเป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จตำแหน่งใหญ่โต
ครับ
แต่เกษียณไปแล้วตรงนี้เนี่ยฮะถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าเราทำกองทุนมูลนิธิกองทุนเพื่อจังหวัดเนี่ยนะฮะแล้วส่งข่าวไปถึงเขาเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยจะ พร้อมที่จะมาปรากฏตัวผมว่าใครๆก็ยินดีเพราะทุกคนก็รักบ้านของตนเองทั้งนั้นนะครับ
ครับผม อยากจะให้คุณหมอได้พูดถึงพี่น้องที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนกันมามาถึงณวันนี้อยากจะสื่ออะไรให้กับพี่น้องได้รับทราบและเป็นกำลังใจต่อไปครับผม
ครับ อยากจะบอกว่าสิ่งที่เรา ร่วมทำงานกันมานี้เนี่ยมันวันนี้เนี่ยผ่านมาสี่เดือนเนี่ยมันให้คำตอบแล้วให้ยืนยันแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ที่ดี
ครับผม
เป็นสิ่งที่โดนใจนะฮะทั้งคนให้ทั้งคนรับ
ครับผม
ทั้งคนสนับสนุนโดนใจหมดนะครับรวมทั้งทั้งรัฐบาลก็โดนใจนะครับตรงนี้เนี่ยขอให้มีความมั่นใจแล้วก็เดินหน้าเรื่องนี้ต่อไปนะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน
ครับผม
ใครเขาจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้บ้างกระแนะกระแดบ้างก็อย่าไปอย่าไปกังวลนะครับถ้าเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นเรื่องทำเพื่อส่วนรวม
ครับผม
ทำเพื่อเพื่อนมนุษย์ทำเพื่อคนอื่นไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองแม้แต่น้อยนี่นะฮะตรงนี้ไม่ต้องไปหวั่นไหวอะไรนะครับก้มหน้าก้มตาทำไปเหมือนกับคำสอนของพระเจ้าอยู่หัวที่บอกว่าต้องมีความเพียร นะครับแม้ไม่เห็นฝั่งก็ต้องว่ายน้ำ
ครับ
มีความเพียรนะครับว่ายน้ำไปจนกระทั่งเดี๋ยวมณีเมขลาเนี่ยก็หมายถึง ประชาชนสังคมเนี่ยจะเห็นจะเห็นใจแล้วก็เข้ามาสนับสนุนนะครับ
ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของทางสื่อและก็พี่น้องภาคประชาสังคมที่ได้ร่วมกันเนี่ยก็ขอให้กำลังใจต่อคุณหมอและก็ทีมงานทุกๆคนแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะขับเคลื่อนงานสังคมต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ
ครับผมครับ
ร่วมมือกันเดินหน้าอาสาประชารัฐพัฒนาเพื่อความผาสุกของไทย หมู่บ้านรวมอาสาภาคีต่างร่วมใจสร้างประชารัฐไทยให้ก้าวแกร่ง เพื่อประชาไทยก้าวไกลมั่นคงยั่งยืน ความสุขกลับคืนยิ้มชื่นได้ทุกชุมชน ด้วยประชารัฐมุ่งขจัดปัญหายากจน หมู่บ้านทุกคนพึ่งพาตนได้ตลอดไป พวกเราอาสาเป็นหูตาช่วยมาดูแล ไม่เลือนเชือนแชร์เฝ้าระวังด้วยพลังทุกวัย สนับสนุนคำจุนเงินทุนที่ให้ เพื่อก้าวสดใสทุกโครงการในบ้านของเรา ร่วมมือกันเดินหน้าอาสาประชารัฐพัฒนาเพื่อความผาสุกของไทย หมู่บ้านรวมอาสาภาคีต่างร่วมใจสร้างประชารัฐไทยให้ก้าวแกร่ง พวกเราอาสาประชารัฐทุกหมู่บ้าน จะเป็นรากฐานเพื่องานหมู่บ้านแข็งแรง